เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ที่เคารพ ท่านรองสนมเสริฐผล ท่านศึกษานิเทศจินภัทรผลทิพย์ คณะผู้บริหารและคณะครูบุคลากรกลุ่มเครือข่ายมหาธาตุเจดีย์ที่รักทุกท่าน ดิฉันนางสุภารัตน์สิริธร ผู้อำนวยการโรงเรียนยางโกนวิทย์ ขอนำเรียนผลการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในยุคสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลพื้นฐานนะคะ โรงเรียนยางโกนวิทย์ของเราได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนะคะ แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล ยี่สิบสอง คน ประถม หกสิบห้า คน แล้วก็มัธยมศึกษาทั้งหมด สามสิบหก คนนะคะ ซึ่งมีบุคลากรที่ร่วมพัฒนาการศึกษาในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น สิบหก คนนะคะ รวมทั้งผู้บริหารด้วย โดยในการพัฒนาโรงเรียนของเรานั้น เรามีการกำหนดวิสัยทัศน์ คือสร้างคนดีมีความรู้เป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรมนำวิถีพอเพียง โดยอัตลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนั้น เด็กนักเรียนจะต้องมีการรักการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน หรือโรงเรียนยางโกนวิทย์ของเรานั้น จะต้องมีคุณธรรมนำความรู้อยู่แบบพอเพียงค่ะค่ะสำหรับโรงเรียนยางโกนวิทย์ของเรานะคะ ก็มีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนดังนี้นะคะ ในลำดับแรกนะคะ โรงเรียนของเราก็มีการกำหนดนโยบายแล้วก็มาตรการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาให้ชัดเจนโดยผ่านการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็คณะครูร่วมกันหาแนวทางให้ได้ปลอดภัยที่สุดกับผู้เรียนนะคะ ในลำดับที่สองที่เราดำเนินการก็คือการสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองถึงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะส่งเสริมให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้เหมือนเดิม แล้วก็ให้เข้าถึงได้มากที่สุดนะคะ ในลำดับที่สามที่โรงเรียนได้เตรียมการแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่สถานการณ์ ก็คือคุณครูหรือฝ่ายวิชาการโรงเรียนของเราได้ปรับตารางสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ในลำดับต่อไปก็คือรูปแบบของการจัดการเรียนรู้หรือการสอนของเรา เราใช้ สาม รูปแบบนะคะ ก็คือ on hand ออนไลน์ แล้วก็ on demand ซึ่งในการจัดรูปแบบการสอนนี้ก็ได้มาจากการประชุมหารือกับคณะครูถึงวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนยังไงให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ โดยมีการประกาศของโรงเรียนอย่างชัดเจน แล้วก็สื่อสารผ่านเว็บไซต์ Facebook ตามช่องทางที่เราสื่อสารกับผู้เรียนได้ผ่านกลุ่มไลน์ เพราะฉะนั้นในวิธีการเรียนการสอนที่สอน on hand นั้น โรงเรียนของเราได้ สอนในระดับตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนที่เรียนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนค่ะ ก็รูปแบบที่สองนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการก็คือออนไลน์ โดยมีการจัดรูปแบบการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยมีจำนวนนักเรียนที่ชั้นนี้ หกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าที่สามารถเรียนได้ ในส่วนอีกร้อยละห้าก็จะใช้เป็นการสอน on hand แทน ซึ่งอุปสรรคปัญหาตรงนี้ที่นักเรียนเรียนไม่ครบถ้วนก็คือเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียร แล้วก็ขาดอุปกรณ์การเรียนก็คือโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นช่องทางที่ครูดำเนินการก็คือ Google Meet หรือ Zoom นะคะ หรือ Video Conference เพื่อจัดการการสอนในรูปแบบของออนไลน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ต่อไปก็เป็นรูปแบบที่สามก็คือ On Demand นะคะ On Demand นี้เป็น การศึกษาผ่านแอปพลิเคชันหรือวิดีโอการสอน นะคะ ที่เป็นบทเรียนสำเร็จรูปบ้างนะคะ ก็มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเป็นต้นไปนะคะ ที่สามารถดำเนินการได้ โดยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสามารถส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ในรูปแบบของ On Demand ตรงนี้ก็สามารถเข้าถึงได้คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่ารูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนยางโกนวิทย์ของเราทั้งสามรูปแบบนี้ก็สามารถส่งเสริมให้กับผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะ โดยผ่านช่องทางหลายๆช่องทางตามที่ได้นำเสนอเป็นเบื้องต้นนะคะ ในลำดับต่อไปก็จะเป็น รูปแบบของการรายงานผลการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของคุณครู จะมีการนำเสนอผู้บริหารอย่างไรก็คือคุณครูประจำชั้น ครูประจำวิชานะคะ ก็จะมีการ รายงานผลการสอนเป็นประจำทุกสัปดาห์เสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียนในทุกวันจันทร์ ในลำดับที่สองก็คือเมื่อนำเสนอผลงานจัดการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์หรือ Google Site นะคะ ที่ทางโรงเรียนมีเพื่อเป็นการจัดเก็บข้อมูลใช้เป็นฐานในการปรับปรุงข้อมูลต่างๆ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านดอกเตอร์ปัญญารัตน์จันกองนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขตสี่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้กรุณาได้มอบหลักการแล้วก็นโยบายแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้กับคณะครูและบุคลากร โดยผู้บริหารเป็นผู้นำปรุงสู่การปฏิบัติ จนทำให้งานนั้นเสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะ